ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะนี่ก็
ขนมนี่เราเรามีแจกเยอะมากนะครับผม
ผัดซีอิ๊วนะคะ
หวานนะคะก็แจก
ผัดซีอิ๊ว
ต้อง
ไปแล้วนะคะหนึ่งหม้อเรียบร้อยนะคะ
ต้องต้องใช้เวลาสักครู่นะครับผม
ผัดซีอิ๊ว
นี่ก็ตามต่อนะคะผัดซี
หวาน
ค่ะ เออนี่เหลือนะ
ยังอยู่
<coughs> กินไม่ได้เลยไอเลย
อ่าในระหว่างนี้นะคะมีขอแจ้งเพิ่มเติม
เพื่อนปลูกเองนะคะ
นี่ผัดซีอิ๊วนะคะ
นะคะใครที่ได้ห่อขนมไปแล้ว
แม่ครัวนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีนะหลายๆท่าน
นะคะ รักษาห่อ
เดี๋ยว
ที่
ขนมตัวเองดีๆนะคะ หายคือ มาแจ้งคุณครูหาให้ไม่ได้นะคะลูกๆหายไม่
ห่อ
เดี๋ยวเราก็มาช่วยกันนะคะ
หนึ่งหนึ่งร้อยบาทขนมสี่ห่อ คุณแม่น้องมีนาขนม คุณแม่น้องบีเอ็มขนมสองห่อ คุณตาน้องปีเตอร์ขนมหนึ่งห่อ
เชิญเลยค่ะ
แม่แดงขนมหนึ่งห่อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณแม่โสภาเงินห้าสิบบาทขนมหนึ่งห่อ
เด็กๆผู้ใหญ่มาได้จ้า
แม่น้องมันนี่อสองขนมสองห่อ คุณจิดาภาวังสาขนมสองห่อ
ผัดซีอิ๊ว ขนมเกี้ยง ไอติมเกี้ยง
แม่น้องนกนิกปสามแม่น้องนโมอสองขนมหนึ่งห่อ คุณสุปราณีขนมสองกล่อง ยายหลอมขนมหนึ่งห่อ น้องกุลดาพันสุวรรณปห้าหนึ่งร้อยบาท แม่น้อง
ปานเอาออกหน่อยเนี่ยปาน
ต้นเฟื่องปสาม ขนมหนึ่งห่อเงินสี่สิบบาท
ผัดซีอิ๊วค่ะ
แม่น้องโต๊ะ มสองขนมหนึ่งห่อคุณยุพินเชื้อคมตาขนมสองห่อเงินหนึ่งร้อยบาท คุณแม่ลำดวนขนมหนึ่งห่อ คุณแม่จารุณีขนมหนึ่งห่อ แม่น้องเจิ้นขนมหนึ่งห่อ
แดงให้เหรอคะสาย
แม่น้องเอวาขนมสองห่อ แม่น้องปูขนมสองห่อ แม่น้องภูริขนมสองห่อ เด็กหญิงอนิสาขนมหนึ่งห่อ แม่ก๋องปสามขนมสองห่อ
ไม่ได้ให้เขากินเลย
อ่ามาค่ะ แม่น้องยายไหมนะคะ ขนมสองห่อแม่น้องพุทธพัฒน์ปสามขนมสองห่อค่ะ
เอาไว้ข้างหลังเลยเด้อ
คุณยายน้องเนเน่อนุบาลสองขนมหนึ่งห่อค่ะ
ข้างหน้า จับได้เลยค่ะจับรับได้เลยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะเอฟ
คุณยายท้าวเพชรนะคะ ขนมหนึ่งห่อ น้องแพรวาพาขวัญค่ะขนมสามห่อ
ซี จากยูเอสเอนะคะ
คุณยายโลมานะคะ ขนมสองห่อค่ะ คุณแม่น้อง ปันกับน้องน้องเพชรน้องมาร์ทนะคะ ขนมหนึ่งห่อ แล้วก็แม่น้องการ์ตูนมสองขนมสองห่อค่ะ คุณพ่อน้องเบสนะคะ ขนมสองห่อค่ะ คุณยายน้องกาโม่นะคะ ขนมหนึ่งห่อค่ะ นายบำรุงเชื้อเข้มแข็งนะคะ ผู้ปกครองน้องเบส ขนมสองห่อค่ะ คุณแม่น้องจิ๊กซอว์นะคะ มีน้ำอัดลมสามลังนะคะ แล้วก็ขนมหนึ่งห่อค่ะ คุณแม่น้องสมาร์ทนะคะ ขนมหนึ่งห่อ คุณแม่น้องอุ๋งอิงนะคะ ขนมหนึ่งห่อ คุณแม่น้องโอ๊คมสองขนมหนึ่งห่อค่ะ คุณแม่น้องออโต้อนุบาลสองนะคะ ขนมหนึ่งห่อ คุณตาดาวนะคะ เงินหนึ่งร้อยบาทบวกกับขนมสองห่อค่ะคุณแม่น้องบอสปสองนะคะขนมหนึ่งห่อคุณยายน้องซัมเมอร์ปหนึ่งขนมหนึ่งห่อค่ะคุณยายน้องข้าวปั้นขนมหนึ่งห่อค่ะและคุณยายน้องกุลลิศนะคะขนมหนึ่งห่อค่ะ
อันนี้หยิบได้
คุณแม่น้องอ้ำมหนึ่งขนมหนึ่งห่อคุณแม่น้องออกัสปสองขนมหนึ่งห่อ คุณนิชิต ขนมสองห่อคุณแม่น้องปีโป้อสองขนมหนึ่งห่อทีมงาน YouTube กกอก น้ำส้มเก็บหิมะบวกผัดซีอิ๊วและไอติม คุณแม่น้องไอเดียมสองขนมสองห่อคุณยายน้องลอล่าลอเลนขนมสองห่อ คุณแม่รัชดาพรศรีมุกดาขนมสองห่อ คุณแม่ น้องพลอยขนมห่อใหญ่สองห่อ คุณสุพรรษาวนวังม มสองขนมเงินหนึ่งร้อยบาท คุณแม่น้องออยปสี่ขนมหนึ่งห่อ คุณพ่อวิจิตรช้อยคนแข็งขนมสองห่อ คุณแม่ น้องส้มจี๊ดออโต้ ขนมสามห่อ คุณครูดุลเชื้อคนตาหนึ่งร้อยบาทขนมสองห่อผอรพสตสัจจรินวงเจริญขนมยูโรสามกล่อง นายเด็ดเชื้อคนตาเงินสองร้อยบาทขนมหนึ่งห่อ และคุณยาย ต้นอ้อขนมหนึ่งห่อครับ อันนี้ขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนที่ให้ความร่วมมือแล้วก็บริจาคข้าวของแล้วก็ขนมให้กับลูกๆโรงเรียนบ้านสวนตูมนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตแจกขนมเพิ่มเติมเพราะว่าขนมเราเยอะมากนะครับผม ให้เปิดถุงรอ
อ่าพร้อมแล้วนะคะเปิดถุงรอรับขนมนะคะเปิดถุงรอรับขนมนะคะเปิดถุงรอรับขนมค่ะ
อ่าไปเลยขนมเราเยอะมากนะครับวันนี้ อ่า
แล้วเราก็ไปก็กินก๋วยเตี๋ยวแม่แมน
ครูโอ๊
บุกร้านแม่แมน
ครูโอ๊ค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 
อ่ะเปิดถุงเลยนะคะลูกๆเดี๋ยวคุณครูนะคะเดินไปแจกขนมค่ะ โอ้ขนมทิพย์
ของครูโอ๊ค
โอ้โหของ
ของโอ๊คจะไปกินตุ๊กตาเหลือกี่ตัว
โอ้ บ้า ลืมไม่ได้อีกบ่
ครบไหม
คนมาความเป็นนักเลง
น้องตุ๊กตาเหลือกี่ตัวนะ
สิบหกตัว
สิบหกตัวแถวไหน เราจะแบ่งเป็นแถว แถวไหนนิ่งที่สุดเงียบที่สุดเป็นระเบียบที่สุด จะได้ขนมเราจะได้ตุ๊กตาทั้งหัวนะ
ทั้งแถวได้ ทั้งแถวได้
ฮะ ทั้งแถวได้ตุ๊กตาเลย
หนึ่งตัว
ได้คนละตัว
เอาอีกไหมนักเรียน
โอ้แถวไหนเรียบร้อยที่สุดเอาไปเลยค่ะตุ๊กตา ก๊อตจิ
เอา
ตุ๊กตาหมุนหมดแล้วตอนนี้เหลือก๊อตจิเหลือเต่า เหลือเป็ด นะคะเหลือก๊อตจิเหลือเต่าเหลือเป็ดหมุนหมดแล้วแถวที่นั่งเรียบร้อยที่สุด
ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟซี นะคะ
อ่
ขอบคุณทุก
อ่ารับ
า
กำลังใจที่แวะเข้ามาพูดคุย
เรียบร้อยที่สุดรับไปเลย
รับไปเลยตุ๊กตาพร้อมนุ่นยัดไส้
ทักทายกันนะคะในช่องนะคะ
แต่คนอื่นไม่ต้องไม่ต้องเสียใจ มีลูกโป่งแจก
อ่าแถวอื่นไม่ต้องเสียใจเรามีลูกโป่งแจกนะคะ หายไปแบบข้างหน้า
ยังค่ะยังค่ะ
ยัง
ระหว่างนี้นะครับ
มานะคะเราก็แจกให้ผู้ปกครองนะคะ
ขอเชิญ คุณครูใหม่ทั้งห้าท่านเชิญด้านหน้าครับ
อ่ามาเลยค่ะ
ครูใหม่ทั้งห้าห้องนะครับ ทั้งหกท่าน หกท่านหกท่าน หกท่าน
เราลืมไปได้ยังไงคะว่าเรามีหกท่านนะคะ
อ่าเชิญเชิญคุณครูทั้งหกท่านเลยนะครับ อ่าถ้าคุณครูทั้งหกท่านมีภารกิจก็ตามมาก่อนนะครับเดี๋ยว แนะนำตัวก่อนนะครับ ตอนนี้ระหว่างนี้ คุณครูเขากำลังแจกอาหารอยู่นะครับแจกขนมเอาผิด แจกขนม แจกขนมห่อใหญ่ อ่าเชิญครับด้านหน้าก่อนนะครับ มาแล้วครับมาครบแล้วครับเชิญด้านหน้าเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวจะให้คุณครูทั้งหกท่านนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวนะครับก็บอกชื่อจริงชื่อเล่นสอนชั้นไหนบ้างนะครับแล้วก็มาจากที่ไหน นะครับผม เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม
เอาฝั่งไหนก่อน
ฮะเป็นเป็นเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อภาษาอังกฤษด้วย เอาฝั่งไหนก่อน
ฮะ
ฝั่งไหนก่อน
เอาฟังทีละได้เอาไป อ่าเป็นภาษาไทยนี่แหละครับภาษาอังกฤษ ฮะ เออภาษาไทยนี่นะ
อ่าสวัสดีครับ ผมคุณครูณัฐนนท์เรืองชัยนะครับ ชื่อเล่นครูเต้ครับ สอนม หนึ่ง สอง สาม ครับ เป็นที่ปรึกษาของม หนึ่ง นะครับ ครูเต้เป็นคนอำเภอเขาวง นะครับ ขอบคุณครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
แล้วนะคะ
อันจะเฝ้าถามก่อนโสดบ่
ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาพูดคุยในช่องนะคะแม่ออฟนะกกอกบ้านไร่ภูหลวง
อ่า
บ่แต่งงานถือว่าโสด
เจอกัน
โสดครับโสด
คลิปต่อไป
เออ
ครับ
นะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามานะคะพูดคุยทักทายกัน จ้านี่นะคะสำหรับผัดซีอิ๊วของเรานะคะก็ สองร้อยถ้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็ตักรอนะคะกับนะคะเอ่อคุณผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะก็มาทานกันได้
อ่ะโสดไหมโสดไหม
ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
เออบ่แต่งงานถือว่าโสด
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
นี่นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่ไม่ไม่น้อยนะคะ เพราะว่าเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกใจที่แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันในช่องสาวปานกกอกนะคะนะคะ
โสดไหมครับ อ่าโสดค่ะ
ก็ฝากชมคลิปชมไลฟ์นะคะเป็นใจให้กับสาวปานด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายธนกรชัยทองภูครับชื่อเล่นชื่อว่า